จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์ก็แค่ต้องมองเห็น ค่าของมัน อยากให้เธอลองค้นไปกับฉันแล้วเธอจะเข้าใจ จะไกลแค่ไหน ไม่สำคัญแค่มีเธอกับฉัน ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทยที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์
เที่ยวไทยไม่ตกยุคสัปดาห์นี้ พาคุณเที่ยวต้อนรับศักราชใหม่ แอวเมืองเชียงใหม่ ในหมู่บ้านเล็กๆกลางขุนเขา โอบล้อมด้วยธรรมชาติค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้รายการเที่ยวไทยไม่ตกยุคพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
และตอนนี้นะเราก็อยู่ที่บ้านแม่กำปองกิ่งอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ครับน้องโบรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยมาเที่ยวเชียงใหม่กันบ่อยนะ
แต่ว่าที่พาพี่ปลามาที่นี่นะคะ บ้านแม่กำปองเนี่ยเป็นเพราะว่าที่นี่ได้รับรางวัลดีเด่นในเรื่องของโฮมสเตย์ค่ะ ชาวบ้านนะคะก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเอาไว้อย่างดีเลยค่ะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายน่ารักนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนที่นี่ก็ได้ใช้ชีวิตที่กลมกลืนไปกับชาวบ้านอีกด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่ว่าคุณจะพักโฮมสเตย์หลังไหนรับรองว่าเจ้าบ้านเนี่ยเป็นมิตรน่ารักทุกคนค่ะ
จะไปที่ไหน ให้อินเทรนด์
ความสวยงามของหมู่บ้านแม่กำปองมีเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวอย่างเราสองคนจริงๆค่ะ
คนไปกับฉัน
ยิ่งได้มาเจอกับอากาศดีๆลมเย็นสบายที่พัดโปรยมาเป็นระยะแบบนี้แล้ว
ไกลแค่ไหน
มีความสุขจนอยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสแบบเราสองคนจังเลยค่ะ
ก็พอแล้วไม่ว่าจะไปที่ไหนใต้ฟ้าเมืองไทยก็งดงาม
แล้ววันนี้นะคะ รายการเราได้รับเกียรติจากพ่อหลวงพรหมมินค่ะ ผู้ใหญ่บ้านแม่กำปองค่ะ พ่อหลวงนี่นะคะ ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกของการท่องเที่ยวที่แม่กำปองนี้เลยค่ะ และตรงนี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ ก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นทางก็เดินง่าย ๆ สบายๆค่ะ
ครับ
พ่อหลวงคะที่นี่อากาศเย็นสบายอย่างนี้ตลอดทั้งปีไหมคะ
ตลอดทั้งปีครับ เฉลี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 25 องศานะครับ ถ้าร้อนที่สุดก็ไม่เกิน 30 แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นหน้าหนาวด้วย
จะเห็นอุ๊ยมีต้นอะไรอยู่เนี่ยฮะเขากำลังเก็บกันอยู่เนี่ย
ที่เห็นนี่ก็คือเขากำลังเก็บกาแฟอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวบ้านเก็บกาแฟ
พ่อหลวงพรหมินทร์เล่าให้ฟังต่อว่า พันธุ์กาแฟที่นำมาปลูกที่หมู่บ้านแม่กำปอง ได้ขอเมล็ดพันธุ์อาราบิก้ามาจากโครงการหลวง เพราะเห็นว่าภูมิประเทศที่หมู่บ้านแม่กำปองนั้น เหมาะสมในการเพาะปลูก น่าจะให้ผลผลิตที่ดี ก็เลยปลูกกันเป็นล่ำเป็นสันจนมีชื่อเสียงถึงทุกวันนี้ค่ะ
สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าป่าของที่นี่นี่สมบูรณ์มากเลยนะคะ
ก็มันมีทั้งไม้ที่มันขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปประกอบกับไม้ผลไม้เมี่ยงที่มันเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชนเนี่ยก็แทรกซ้อนอยู่ด้วยนะครับก็เลยทำให้ป่ายังคงอุดมสมบูรณ์แล้วก็เราก็เน้นนะครับว่าไม่ให้ใครตัดไม้ทำลายป่าอะไรนะโดยไม่จำเป็นนะ
ค่ะ
<coughs> ถ้าหากว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้ก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ
บ่าย 2แล้วแต่ว่าอากาศยังเย็นอยู่นะครับพ่อหลวง
ครับ
อย่างที่บอกเลยว่าชาวบ้านแถวเนี้ยเขาอนุรักษ์ต้นไม้ไว้จริงๆด้วย สมบูรณ์ทุกต้น
เห็นแล้วก็ชื่นใจแทนนะคะ
ครับ
เอ๊ะพ่อหลวงคะนี่ต้นอะไรอะคะทำไมมันสูงสูงแล้วก็ผิวมันแปลกๆนะคะเนี่ย
นี่เป็นไม้กฤษณาครับ
โอ้ลายมันสวยดีนะครับไม้กฤษณาเนี่ย
ความจริงแล้วมันลายของมันจริงๆไม่ใช่แบบนี้เราคั่นลำต้นมันนะครับ
ทำไมอะคะ
ความจริงแล้วอยากจะคั่นให้มัน มี น้ำหอมครับเพราะว่าไม้ตัวนี้เขาเรียกว่าถ้าทำให้มันเจ็บแล้วมันมีสารชนิดหนึ่งที่มันจะมารักษาแผลตรงที่มันเจ็บ
งั้นแสดงว่าการทำแบบนั้นมันก็ไม่ดีสิครับ
ก็ไม่ดีแล้วเราถึงอนุรักษ์ไว้
อ๋อ
ตอนนี้ใครมาแตะต้องมันไม่ได้แล้วเนี่ยยังแตะอยู่ตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วนะ
มันเป็นรูโบ
แต่อย่างนี้ก็ไม่ได้
ได้
แต่คืออย่าไปทำร้ายมัน
แต่หมายถึงว่าไม่อย่ามาตัดอย่าหรือว่าอย่ามา ทำลายมันนะ
สูงไหมคะ น่าภูมิใจจริงๆนะคะ ที่มีต้นไม้สูงๆแบบนี้อยู่
โอ้โหพ่อหลวงครับต้นใหญ่มากเลยต้นอะไรครับเนี่ย
ต้นตุ้ม
ต้นตุ้มนะครับ
ครับหรือชาวบ้านเรียกว่าไม้ตุ้ม
กว้างมากเลยต้นนี้ก็11 เมตร 35 เซนติเมตรวัดรอบนะฮะต้นนั้นโอ้โหเห็นเขียนไว้15
วัดรอบ
เมตร
25 เมตร
86 เซนติเมตร
ใหญ่มากเลยนะคะโอ้โห
แล้วที่มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเห็น ตรงที่พื้นตรงนี้ครับมีตาน้ำ
ครับ
ไหลออกมา
คือไม้นี้ตามที่ชาวบ้านพูดกันต่อๆมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไม้ที่อุ้มน้ำทำน้ำได้ดีมากแล้วก็ให้น้ำได้ดีนะครับ
ค่ะ
อย่างช่วงหน้าแล้งเนี่ยมันสามารถคายน้ำออกมาเนี่ยยังเห็นเป็นตาน้ำเลยนะครับไหลตลอดทั้งปี
อันนี้ก็คือไหลมาจากตัวต้นตุ้มเนี่ยเหรอคะ
เนี่ยครับจากโคนต้นเนี่ยฮะ
ต้นไม้ใหญ่ๆแบบเนี้ยจะเหลืออยู่สักกี่ที่ในประเทศไทยนะน้องโบ
เห็นต้นไม้แล้วก็มีต้นน้ำมันทำให้เกิดชีวิตนะคะพี่ปลาเห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจจริงๆเลยค่ะ
ใช่ อย่างน้อยเนี่ยชาวบ้านแม่กำปองเนี่ยเขาก็มีส่วนช่วยในการลดภาวะโลกร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยก็อย่ายอมแพ้นะ ต้องมีส่วนร่วมด้วย เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของคนทุกคนที่ต้องร่วมกันรับผิดชอบ
ครับนี่ไงครับไฮไลท์ของแม่กำปอง
คืออะไรคะ
ก็คือต้นเมี่ยงนี่แหละครับ
ต้นเมี่ยงเหรอคะ
ครับผมเนี่ยข้าง
อืม
เป็นยังไงคะต้นเมี่ยง
บนเนี่ยครับ ก็ต้นเมี่ยงต้นชาคืออันเดียวกัน
อ๋อ
แต่ที่นี่ชาวบ้านเรียกว่าเมี่ยง
ค่ะคือชาที่เราเอาไว้ใช้ชงกินอย่างนี้หรือเปล่าคะ
นี่ไงครับ <coughs> ก็ใช่ครับถ้าเป็น ยอดอ่อนนี่ก็สามารถเอาทำเป็นชาได้แต่ถ้าขนาดนี้ทำเป็นเมี่ยงจะพอดี
อืม
นะครับมันจะไม่อ่อนเกินไปและไม่แข็งเกินไปนะครับ
แล้วเขาต้องเอาไป หมักไปอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ต้องเอาไปนึ่งก่อน
เอาไปนึ่ง
ครับต้องเอาไปนึ่งก่อนนึ่งประมาณสัก ชั่วโมงนึง นะครับแล้วก็เอามามัดเป็นก้อนๆหรือว่ามัดเป็นกำ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปหมัก แล้วก็ใส่น้ำเปล่าๆเลยนะครับน้ำเปล่าๆแล้วก็ใบแก่ของมันเนี่ยก็ที่เอาไปทำเป็นหมอนสมุนไพรใบชานี่ก็ได้เป็นโอท็อป
ก็ถือว่าใบเมี่ยงน่ะทำคุณประโยชน์เยอะเลยนะฮะ
อืมได้แล้วค่ะใบเมี่ยงอาหารเย็นวันนี้
นี่ครับ อย่างนี้เรียกว่าชาชั้นดี หอมฝาดขม นี่ครับ มีกลิ่นหอมชาอ่อนๆด้วยนะครับ
จากตาน้ำเล็กๆนะครับที่เราเห็นกันข้างบน หลายๆตาไหลมารวมกันนะครับก็กลายมาเป็นน้ำตกแม่กำปองเรายังสามารถเอาไปใช้ในการผลิตไฟฟ้าใช้ได้ด้วย
โอ้โฮค่ะ
นะครับ จุดนี้เองมันก็ทำให้ เกิดการมีจิตสำนึกของชุมชนนะครับว่าสามารถน้ำผลิตไฟได้แล้วก็สามารถที่จะช่วยกันดูแลรักษาทรัพยากรเหล่านี้
อืม
อย่างป่าอย่างอะไรต่างๆนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะมีผ้าผูกต้นไม้
ค่ะ
หลายๆต้นบริเวณนี้
อ๋อเขามีพิธีบวชป่ากันด้วยเหรอครับ
ใช่ครับเราจะทำพิธีบวชป่าหรือว่าสืบเขาเรียกว่าสืบชะตาป่าไม้สายน้ำ
ค่ะ
นะครับก็จะทำทุกปี
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่บ้านแม่กำปองนะคะพี่ปาไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะได้ยินเสียงน้ำ
นอนในบ้านยังได้ยินเลย
ผ่อนคลายสบายมากๆเลย
<laughs>
ครับ
มันก็เลยทำให้เหมือนกับทุกคนเนี่ยยิ่งผูกพันกับสายน้ำนะคะอยู่ใกล้บ้านก็จะช่วยกันรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเราอยู่กับป่า มันต้องอาศัยทั้งป่าทั้งน้ำดินน้ำป่านี่มันจะขาดไม่ได้เลยนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าตรงนี้สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,300 เมตร
ค่ะ
ถ้าน้ำไม่ไหลเนี่ยนะครับเจาะบ่อบาดาลก็คงไม่ได้
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันสูง ดังนั้นถ้าไม่มีน้ำ เราก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
มาอยู่ในบรรยากาศธรรมชาติแบบนี้แล้ว โบสงสัยจังเลยค่ะ คนที่ชอบทำลายป่า เบียดเบียนธรรมชาติ หัวใจเขาทำด้วยอะไรนะ
บ้านแม่กำปองเป็นหมู่บ้านเก่าแก่กลางหุบเขาอายุกว่า100 ปี มีลำห้วยไหลผ่านหลายสาย อากาศหนาวเย็นตลอดปี ชาวบ้านมีอาชีพปลูกใบเมี่ยง ทำไร่ และทำสวนกาแฟ
ที่อยากจะเที่ยวเมืองไทย ที่ไหนยังไงก็อินเทรนด์